เค โอ ทำถึงทำเวอร์เกินเบอร์อีกแล้วทุกคน เค โอ ที่ช่วยในเรื่องแก้อาการเวียนหัวบ้านหมุนวูบบ่อย ตึงที่คอบ่าไหล่ มือเท้าชาแขนขาอ่อนแรง หรือว่าผู้ป่วยที่มีภาวะเส้นเลือดสมองตีบ ก็หลังจากที่ได้ทานผลิตภัณฑ์ตัว เค โอ ตัวนี้ทุกคน เห็นผลลัพธ์ไวนะคะ หลายๆคนเนี่ยติดเตียงก็สามารถกลับมาเดินได้ หลายคนที่มีอาการวูบเวียนหัวบ้านหมุน ดูแลหลายวิธีไม่ดีขึ้น ลองหลายตัวไม่ดีขึ้น ตั้งแต่มาเจอ เค โอ เรียกได้ว่าผลลัพธ์เวอร์วังอลังการโพดโพที่สุดนะคะ ไปฟังนะคะ เสียงคำยืนยันเสียงตามสายจากลูกค้าวันนี้ตั้งแต่เช้าเลยบอกว่าประทับใจมากสินค้าตัวนี้ดีมากทานน้อยเห็นผลไวเห็นผลเร็ว
ผมไม่ไม่ต้องใช้เลยก็ทดลองทดสอบดู
อ๋อค่ะพี่วิสูตรเป็นมากี่ปีนะคะ
สองวันอ่ะ โอ้นานแล้วเกือบสิบปีนะ
เป็นสิบปีมีอาการยังไงนะคะตอนเป็น
มัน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 ก็เวียนเวียนหัวเฉยๆอ่ะเวียนเวียนหัวมันมันมันจะมาหนักอีตอนที่เมื่อเอ่อสองสามปีเนี่ยมันมันคล้ายๆมันจะวูบ
ค่ะ
บางทีผมผมผมเดินไปเนี่ยเดินออกกำลังกายเนี่ยบางทีผมต้องนั่งเลยนะมันจะวูบ
อืม จะวูบ
ตั้งแต่นั้นอ่ะพอดีผมไปดูไปเปิดโทรศัพท์เจอพอดีเลยนั่นน่ะ
อืม เจอเคสที่เขาออกไปแล้วก็
เออ
เออ มันเป็นอาการเหมือนเราก็เลยทดลองทานใช่ไหมคะ
ฮะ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 มันเห็นเห็น
อืมแล้วเป็นยังไงทาน ทานไปกี่เม็ดนะคะ
สี่สี่แล้วอ่ะ
สี่เม็ดก็คือสองวันเช้าสองเย็น อ่า วันละสองแคปซูลเช้าหนึ่งเย็นหนึ่งเนาะ
อ่าว่า อ่าอ่าใช่ใช่ผมว่าโอ้ดีมากเลยพี่ดีมากเลย
โอ้โฮ ผลลัพธ์ตอนนี้เป็นยังไงคะ เรียกได้ว่าวูบเวียนหัวอะไรนี่หายหมดแล้ว
วูบมันเดี๋ยวนี้มันไม่มันไม่วูบอะนะมันไม่วูบ
จ้ะ
ดีมากเลยผมจะจะจะสังเกตดูอีกสักให้ให้มันหมดสักกล่องหนึ่งก่อน
โอ๊ย จ้ะ
กล่องหรือสองกล่องก่อนนะมันนะ
แต่ตอนนี้คือที่พี่บอกว่าใช้ไม้ทงไม้เท้าอะไรคือแบบเป็นยังไง ไม่ต้องใช้แล้ว
เอาไม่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 จะไม่ใช้
อืม ค่ะ ถ้าถามความมั่นใจตอนเนี้ย
แต่
อืม คุณพี่แบบรู้สึกมั่นใจในสินค้า เค โอ มากแค่ไหนคะว่าจะช่วยอาการวูบเวียนหัวบ้านหมุนได้ดีขึ้นน่ะ
โอ้โหผมเกือบตอนนี้เนาะเอาให้สักแปดสิบเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ก่อนที่คือคือคือว่ามันเพิ่งได้สองเม็ดได้สามเม็ดสี่เม็ดหนึ่งเนาะ
อืม แต่ว่าผลลัพธ์นี่คือประทับใจไหมคะพี่
มัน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 ดีมากผลลัพธ์อ่ะพี่
อืม สุดยอดเลยนะคะนี่แหละใครได้ทานก็จะพูดเหมือนเสียงเดียวกันกับพี่วิสุทธ์นี่แหละว่า
ผลลัพธ์ผลลัพธ์ เออ
สินค้าอะไรมันดีขนาดนี้
ครับ
แล้วถ้าใครไม่เปิดใจดิเนาะ เสียดายแทนนะคะ
ครับผมผมเอ๊ะผมว่าโอ้โหทำไมไม่มาเจอตั้งแต่นานๆเพิ่งมาเจอเนาะผมว่างั้นนะ
ใช่ไหม <laughs> ไม่เป็นไรค่ะ ไม่สาย เป็นยังไงกันบ้างคะ หลังจากได้ฟังเสียงคำยืนยันจากคุณวิสิตนะคะ ที่อยู่จังหวัดลำปาง เรียกได้ว่านะคะ ผลลัพธ์เนี่ย อื้อหือ ใครที่ได้ทานนะ ลูกค้าที่เปิดใจลองทานนะคะ ผลลัพธ์ต้องแบบว้าวแบบนี้นะ หลายๆคนนะคะ ที่ได้ทดลองทานก็จะกลับมาสั่งเซตใหญ่นะ แนะนำเลยนะคะ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ดีมาก สารสกัดที่เข้มข้นทานน้อยเห็นผลไว เห็นไหมคะ ลูกค้าที่ทานก็มายืนยันแล้วว่าเห็นผลไวมากนะ แล้วก็ดีขึ้นชัดเจน ใครที่มีอาการดังกล่าวนะ ต้องแบบว่าลองเลยไม่ผิดหวังนะคะ ผลิตภัณฑ์ตัว เค โอ นะคะ ตัวนี้นะ มี อย. อยู่ด้านหลังนะคะ อิสลามทานได้ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ จัดจำหน่ายมาแล้วทั้งหมด สิบห้า ปีนะคะ สั่งซื้อกับบุ๊กนะคะ ได้สินค้าของแท้ล้านเปอร์เซ็นต์ หากใคร ที่เป็นอยู่ไม่ว่าอาการวูบเวียนหัวบ้านหมุนตึงที่คอบ่าไหล่มือเท้าชาแขนขาอ่อนแรงปุ๊กบอกเลยนะคะ ตัวนี้ต้องตัวนี้สูตรนี้เท่านั้นณวินาทีนี้นะคะ ลองเลยนะคะ ไม่มีลองผิดนะคะ ลองถูกที่ เค โอ ที่เดียวค่ะ